โอเคครับ แนวนอนได้ไหมพี่
ครับแนวนอนนะอ่ะ
ได้ไหม
ได้ครับแนวนอน
ก็สวมเข้ากับฝากระโปรงนะครับ สวมเข้า เกี่ยวกลางก่อนก็ได้เกี่ยวกลางให้มันบังคับให้อยู่ตรงกลางก่อน แล้วก็พี่ที่มาใกล้ๆตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะที่ว่าย่นย่นเนี่ยพี่ต้องดึง ปรับนี่ดึงดึงแล้วก็ สายเนี่ยครับ สายมาเกี่ยวที่รูนี้ แต่พยายามปรับสายให้ตึง ให้ตึงให้เหลือจังหวะช่วงประมาณหนึ่งเซนนะครับแล้วก็ดึง ดึงเข้าไปมันจะตึงเป๊ะพอดีเนี่ยมันจะแน่นตึง ตรงนี้มันก็จะไม่ย่นแล้วครับ อ่าจะไม่ย่นฝั่งนู้นเหมือนกัน ฝั่งนี้เนี่ยมันย่นอย่างนี้ใช่ไหมพี่แล้วก็ ดึงดึงเข้าไป ออกแรงดึงหน่อยนะครับแล้วก็ สายนี่เหมือนกัน เผื่อไว้ประมาณหนึ่งเซนก่อนถึงรู แล้วก็ดึงมันจะมีช่วงดึงให้ดึงเข้าไปมันก็จะแน่น เท่านี้ครับพี่แล้วมันก็จะไม่ย่นแล้ว ไม่ย่นตะเข็บพยายามให้อยู่ขอบไม่ให้ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับตะเข็บ อ่าเดี๋ยวดูลองดู เนี่ยครับก็จะไม่ย่นแล้ว อ่าถ้าไม่ดึงมันก็จะ ผุบออกมาแล้วมันย่นจริงๆแล้วมันออกแรงดึงนิดนึงเพื่อความกระชับฝั่งนี้เหมือนกันพี่ ฝั่งนี้ก็ไม่ย่นครับ เนี่ยออกแรงดึงนิดนึงแล้วก็ แล้วเราก็ปิด แค่นี้เองครับ อ่าไม่ย่นเลยครับ ลองดูครับ โอเคขอบคุณครับ